ครับ ด้านหลังนี้ก็คือห้อง stock room นะครับ ซึ่งทุกๆเช้าครับ เราก็มีหน้าที่มาเตรียมของให้กับลูกค้านะครับ เข้าไปเตรียมของกันเลยครับ
ค่ะ หลังจากที่เราขึ้นมาจากเรือนะคะ เราก็นำอุปกรณ์ในการดำน้ำทุกอย่างนะคะ มาแช่น้ำผสมน้ำยาทำความสะอาดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อค่ะ นะคะ ก็จะแช่เอาไว้ทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากแช่อุปกรณ์เสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการล้าง regulator ค่ะ ตรงนี้ต้องล้างให้สะอาดเลย โห เหมือนอาบน้ำให้ลูกเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นวาล์วของมัน เราก็ต้องให้ด้านนี้นะคะ หันไปด้านเดียวกัน ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ค่ะ แล้วก็หมุนหมุนหมุนค่ะหมุนหมุน เปิดเชือกกัน
แล้วก็ไปเช็คเวลา
นะคะ แรงมากค่ะ แล้วกดตรงนี้เลยค่ะ on ให้ถึง100ไปแล้วค่ะ รีบค่ะ รีบ รีบนะคะ รีบ รีบเปิดเลยค่ะ สองอันเลยนะคะ ตอนนี้ถึงขีดแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนถังแล้วค่ะ ยกค่ะ ต้องสตรอง เสร็จนาทีแล้วนะคะ เราก็ต้องมาหมุนอันนี้ค่ะ เพื่อไล่ลมนะคะ ไล่ลมแล้วก็ไล่น้ำ ค่ะอุปกรณ์นะคะที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องเอาเข้าไปเก็บค่ะ โดยการอย่าง regulator นี้นะคะ ให้เอาน้ำเทออกให้หมดค่ะ เพื่อจะเอาไปเก็บค่ะ และเราก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันดีกว่า บ๊ายบาย